สวัสดีค่ะหยีสุกัญญานะคะจากฟอร์ดชอยละวันนะคะ
สวัสดีค่ะเจจิราล้อรุนค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายฟอร์ดชายราวันค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับลูกค้านะคะที่มารับรถวันนี้ไม่ทราบว่าลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะ ใช่ เอ่อชื่อน้องหมูค่ะ
ค่ะมาเจอกันที่ที่บูธใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ลูกค้ามาเจอที่บูธงานเซ็นทรัลเนอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอดีว่าเจอที่เอ่อในเพจแล้วก็ตามไปที่บูธเลย
ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะออกรถที่นี่ออกง่ายไหมคะ
ง่ายมากเลยค่ะ
ค่ะ
คือ
ประทับใจประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากค่ะ
นั้นอยากให้คุณคุณลูกค้าแนะนำหน่อยค่ะว่าแคมเปญของของเราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ผ่อนไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำกับลูกค้าหน่อยค่ะ
ค่ะเอ่อวันที่ไปจองนะคะที่บูธเขามีโปรโปรโมชั่นช่วยเงินดาวน์ลดค่าตัวรถแล้วก็ผ่อนน้อยผ่อนนาน
ค่ะ
ไฟแนนซ์ก็ผ่านไวด้วยค่ะ
ผ่านไว้เนอะลูกค้าจองวันแรกแล้วก็วันแล้วก็เซ็นไฟแนนซ์แล้วก็ประมาณวันหนึ่งผ่อนไฟแนนซ์ก็ผ่านแล้วเนอะแล้วก็วันนี้ก็เลยมาส่งมอบรถด้วยกันเนาะคะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เซลล์นะคะ เซลล์เป็นไงบ้าง
การดูแลเป็นยังไงบ้างโอเคค่ะแล้วก็ลูกค้าจองในงานของบูธเซ็นทรัลที่ผ่านมาก็คือจองหนึ่งพันบาทแล้วก็ได้รับตู้เช่าไปด้วยเนาะค่ะโอเคค่ะพูดง่ายๆเลยประทับใจทั้งทั้งคุณลูกค้าแล้วก็ประทับใจกับกับเซลล์ด้วยเนาะ
เซลล์น่ารักมากเลยค่ะ เซลล์น่ารักทุกคน ใช่ ใช่ค่ะได้โอเคค่ะ เซลล์ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเรามาส่งมอบคันข้างๆของเราค่ะ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล Street ค่ะสีน้ำเงินสวยที่แต่งมาจากโรงงานนะคะ
Street ค่ะ ใช่ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอให้คุณลูกค้าช่วยช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ อยากให้ลูกค้าที่ที่เขาเข้ามาดูคลิปของเราอะค่ะว่า ฝากให้เขาเขาเรียกว่าไงแนะนำให้มาซื้อรถกับกับพวกเราหน่อยค่ะ
ก็แนะนำมาที่ซื้อที่ฟอร์ดชอยละวัน
ค่ะ
ได้นะคะ
ถ้าถ้าเพื่อนๆคนไหนอ่าสนใจฟอร์ดนะคะมาที่นี่ได้เลยค่ะโปรโมชั่นดีแล้วก็พี่ๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ
เซลล์สวยขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะ วันนี้ลาก่อนนะคะ บ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ